อรุณสวัสดิ์และยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับกับดวงประจำวันที่จะมารายงานตัวในทุกๆวันแบบนี้เช่นเคยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะใครที่เข้ามาฟังแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดวงรายวันกับดูดวงโหราปัณยิ้มในวันนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วโปรดรับฟังและรับชมกันได้เลยครับ วันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหนึ่งรับผิดชอบจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีนะครับหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักจะราบรื่นสบายอกสบายใจกับคนรักนะครับถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณหนึ่งเลยล่ะครับ วันนี้คุณ2จะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณ2รับผิดชอบนะครับขอให้ระมัดระวังดีๆตรวจสอบดีๆนะครับรวมไปถึงความรักนะครับปัญหากับคนรักความรักไม่ลงตัวได้ในวันนี้ด้วยนะครับขอให้ตั้งสติดีๆนะครับคุณ2เคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วกลางนะครับนำเกลือวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้บริวารคนรักหุ้นส่วนลูกหลานลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่านะครับเขาจะเข้ามาทำให้คุณสามนั้นสบายอกสบายใจมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะหรืออาจจะมีอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้วันนี้เป็นวันที่สบายใจดีสำหรับคุณสามเลยล่ะครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่านะครับจะนำปัญหามาให้กับคุณสี่ทำให้คุณสี่นั้นหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจเบื่อเบื่อเซ็งๆได้ในวันนี้นะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีเหลืองดำขาวใส่เครื่องประดับสีเหลืองดำขาวเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วชี้นะครับจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ5จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆนะฮะกับคนรอบข้างคนรอบกายบริวารคนรักหุ้นส่วนพ่อแม่พี่น้องคนรักนะครับคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ตามนะครับแต่ว่าจะมีเสียงหัวเราะทำให้คุณ5นั้นสบายอกสบายใจถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณ5เลยล่ะครับ วันนี้คุณ6จะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบกายนะครับรวมไปถึงคนรักบริวารหุ้นส่วนลูกน้องลูกหลานพี่น้องพ่อแม่นะครับคนที่มีอายุน้อยกว่าและคนที่มีอายุมากกว่าด้วยทำให้คุณ6นั้นหงุดหงิดนอยเบื่อเหนื่อยใจได้ในวันนี้นะครับขอให้คุณ6ตั้งรับดีๆมีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับคุณ6ใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วชี้ช่วยให้ดีขึ้นครับ วันนี้นะครับคุณ7จะมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่านะครับเข้ามาทำให้คุณ7นั้นสบายอกสบายใจมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะมีอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้วันนี้ของคุณ7เป็นวันที่สบายใจดีวันหนึ่งเลยล่ะครับ วันนี้คุณ8จะมีปัญหากับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่านะครับเข้ามาวุ่นวายเหนื่อยใจหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจขอให้คุณ8นั้นมีสติเยอะๆนะครับใจเย็นๆนะจ๊ะเคล็ดลับครับคุณ8ใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่เครื่องประดับสีเหลืองหรือดำเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วก้อยช่วยให้ดีขึ้นครับ วันนี้คุณ9นะครับมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับลอยนะฮะของที่อยากได้ก็อาจจะได้ในวันนี้รวมไปถึงเรื่องราวโชคดีต่างๆเกิดขึ้นในวันนี้นะครับเพียงแต่ว่ามีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆในจิตใจนะครับที่คุณ9ยังกังวลอยู่หากปล่อยวางได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งสำหรับคุณ9เลยล่ะครับ วันนี้คุณสูตรมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ทำให้คุณศูนย์นั้นหงุดหงิดนะครับหัวเสียใจร้อนอารมณ์ไม่นิ่งขอให้คุณศูนย์นั้นมีสติเยอะๆด้วยนะครับเคล็ดลับครับคุณศูนย์ใส่เสื้อสีเขียวน้ำตาลใส่เครื่องประดับสีเหลืองหรือสีดำนะครับใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วนางนำเกลือวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ